สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องของเราอีกครั้ง วันนี้เราจะพาทุกคนไปเจาะลึกปืนพกระดับตำนานอย่าง Glock สิบเจ็ด รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า ซึ่งยังคงเป็นมาตรฐานในเรื่องของความน่าเชื่อถือ ความเรียบง่ายและประสิทธิภาพในโลกของปืนพกเริ่มกันที่รูปลักษณ์ภายนอก Glock สิบเจ็ด ปี สองพันยี่สิบห้า ยังคงรูปลักษณ์ที่เป็นเอกลักษณ์ไว้ได้อย่างเหนียวแน่น ด้วยโครงโพลิเมอร์ที่เรียบง่ายแต่แข็งแรงจับคู่กับลำกล้องโลหะผิวด้านที่ทนต่อการกัดกร่อน รุ่นใหม่นี้มีการปรับดีไซน์เล็กน้อย เพิ่มลายเซาะร่องบนสไลด์ทั้งด้านหน้าและด้านหลังเพื่อให้จับได้มั่นคงยิ่งขึ้นและจัดการสไลด์ได้ง่ายขึ้น ตัวโครงปืนมีการปรับพื้นผิวให้หยาบขึ้นเล็กน้อยเพื่อการจับที่มั่นใจในทุกสภาพอากาศ และมีการปรับทรงด้ามจับให้เข้ากับมือหลากหลายขนาดมากขึ้นพร้อมร่องใต้โกร่งไกปืนที่ลึกขึ้นและระบบแผ่นรองหลังที่เปลี่ยนได้ตามต้องการ ในด้านประสิทธิภาพ Glock สิบเจ็ด รุ่น สองพันยี่สิบห้า ยังคงความยอดเยี่ยมด้วยระบบไกแบบ Safe Action ที่ให้แรงไกคงที่และนุ่มนวลโดยรุ่นใหม่นี้ลดแรงไกลงเล็กน้อยเหลือประมาณ ห้า ปอนด์สองเพนนีทำให้ยิงต่อเนื่องได้รวดเร็วขึ้น แรงถีบของปืนยังควบคุมได้ดีเยี่ยมด้วยการออกแบบที่สมดุลและสปริงลดแรงสะท้อนแบบคู่ที่ช่วยลดแรงสะท้อนและยืดอายุการใช้งานของปืน แมกกาซีนมาตรฐานจุได้ สิบเจ็ด นัด ซึ่งถือว่าความจุดีเยี่ยมและยังสามารถยิงกระสุนหลากหลายประเภทได้โดยแทบไม่มีการติดขัด แม้จะผ่านการยิงนับพันนัดในแง่ของจุดเด่น Glock สิบเจ็ด ปี สองพันยี่สิบห้า โดดเด่นด้วยความสามารถในการปรับแต่งและการรองรับอุปกรณ์เสริมอย่างเต็มที่ รุ่นใหม่นี้มีสไลด์ที่รองรับการติดตั้งกล้องเล็งจุดแดงได้กว้างขึ้นโดยไม่ต้องใช้อะแดปเตอร์และยังมีรางสำหรับติดตั้งไฟฉายหรือเลเซอร์ได้ง่าย Glock ได้ปรับปรุงศูนย์เล็งให้ดีขึ้นด้วยศูนย์หลังแบบ U-notch ที่ตัดกับจุดเล็งด้านหน้าเพื่อช่วยในการเล็งเป้าได้เร็วขึ้น แม้ว่ายังคงความเรียบง่ายของ Glock สำหรับผู้ใช้ที่ต้องการเปลี่ยนศูนย์เล็งเอง จุดแข็งอีกประการคือระบบนิเวศของ Glock ที่มีอุปกรณ์เสริมมากมายไม่ว่าจะเป็นแมกกาซีนซองพกอะไหล่และของแต่งอื่นๆที่หาง่ายและใช้งานร่วมกันได้อย่างกว้างขวางความทนทานของ Glock สิบเจ็ด ขึ้นชื่ออยู่แล้วและรุ่น สองพันยี่สิบห้า นี้ยังคงรักษาคุณภาพนั้นไว้อย่างยอดเยี่ยม ด้วยความเที่ยงตรงที่มากขึ้นการเคลือบผิวที่ทนทานขึ้นและชิ้นส่วนภายในที่ปรับปรุงใหม่เพื่อให้ทนต่อการใช้งานระยะยาว สำหรับราคา Glock สิบเจ็ด ปี สองพันยี่สิบห้า อยู่ที่ประมาณ หกร้อยถึงหกร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ขึ้นอยู่กับรุ่นและพื้นที่จัดจำหน่ายถือว่าเป็นราคาที่คุ้มค่าสำหรับผู้ที่มองหาปืนพกที่ไว้ใจได้สำหรับการป้องกันตัว การใช้งานในหน้าที่หรือการฝึกซ้อมที่สนามยิงปืนแม้จะไม่ใช่ปืนที่ราคาถูกที่สุดในตลาด แต่ด้วยคุณภาพที่เชื่อถือได้และความสามารถที่ใช้งานได้ทันทีจากกล่อง ถือว่าคุ้มค่ากับการลงทุนอย่างแน่นอน สรุปคือ Glock สิบเจ็ด ปี สอง พันยี่สิบห้า ไม่ได้เปลี่ยนแปลงจากรากฐานเดิมมากนัก แต่เป็นการพัฒนาสิ่งที่ดีอยู่แล้วให้ดียิ่งขึ้น ด้วยความน่าเชื่อถือที่ผ่านการพิสูจน์แล้ว การออกแบบที่ใช้งานง่าย สมรรถนะที่แข็งแกร่ง และการรองรับอุปกรณ์เสริมที่หลากหลาย ทำให้รุ่นนี้ยังคงเป็นตัวเลือกชั้นยอดสำหรับทั้งมืออาชีพและพลเรือน ไม่ว่าคุณจะเพิ่งเริ่มต้นกับปืนพก หรือเป็นนักยิงปืนที่มีประสบการณ์ Glock สิบเจ็ด ปี สองพันยี่สิบห้า จะยังคงมอบความเรียบง่ายความแข็งแกร่ง